ภาพออกมากะ มามื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย อ๋อ แม่เตอร์ก็มาไกลพอสมควรอยู่เนาะ เปิดมามื้อนี้กะ อ๋อ อยู่ทางพี้เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านดงหมากแงวพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นกะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็คือมาไกลแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาถ่ายเวียกถ่ายงาน หรือว่าแม่น้องเตอร์ออกมาหาถ่ายอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย มาหาถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกมื้อนี้เนาะ เป็นมื้อแรกพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดกะเข้ามาเบิ่งมาชม หรือว่าให้กำลังใจแม่น้องเตอร์แน่เด้อเนาะ ออกมาหาพอได้ยอดวิวให้มันขึ้นแน่พี่น้องเอ้ย ได้ด้ามร้อยเนาะ เป็นจังใดกะเข้ามาให้กำลังใจแน่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ลม ลมพี่น้องเอ้ย จักสิได้ยินหรือบ่เนาะ ตอนนี้กะอยู่บ้านดงหมากแงว มากับทางทีมงานลุงใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย พ่อน้องครีมหั้นแหละเนาะ มามื้อนี้กะว่ามีจุดประสงค์ว่ามีทางคนเพิ่นขอความช่วยเหลือมาทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรไปหาทางลุงเนาะ ก็เลยมาว่าเพิ่นน่ะอยู่วัด อยู่วัดทางบ้านดงหมากแงวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่มาได้หลายมื้อหลายวัน บ่มีข้าวมีน้ำกิน ก็เลยขอความช่วยเหลือ ก็เลยพากันมาพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นแน่ว่าเป็นจังใดเนาะ ก็เลยเข้ามาทางนำช่องลุงใหญ่เพิ่นเนาะ กลับมาแล้วก็พากันมา บ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่พ้อทางอันคนที่เพิ่นขอความช่วยเหลือมาน่ะเนาะ แต่มาก็โทรก็บ่ติด โทรเบอร์เพิ่นกะพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมา แวะมาเฮือนน้องใหม่เนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ที่อันติดตามน้องเพิ่นก็คือสิฮู้เนาะ ผ่านมาผ่านทางช่องยูทูบหลายๆช่องพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็บ่เคยเห็นเนาะ ก็เคยเห็นแต่นำช่องยูทูบหลายๆช่องเนาะ อย่างเช่นช่องบ่าวจันบ่ บ่าวแสนบ่ หลายคนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเตอร์ก็สิได้มา หรือว่าสัมภาษณ์น้องเพิ่นครั้งแรกมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กะเฮากะมา เพราะว่าเฮือนน้องเพิ่นใกล้วัดพี่น้องเอ้ย เฮามาบ่พ้อคนที่ขอความช่วยเหลือเนาะ ก็เลยแวะมาทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นกะอยู่ใกล้วัดใกล้วาเนาะ อยู่ติดกับวัด ก็เลยพากันแวะมา ก็เลยมาสัมภาษณ์เพิ่นเล็กน้อยเนาะ ก็เลยมาหลิ้นมาชมนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเป็นจังใดบ่เนาะ แม่น้องเตอร์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังใดเนาะ โดย ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຫາເພິ່ນ ຫາເພິ່ນແຕ່ດົນເນາະ ນ້ອງໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ຮູ້ສຶກວ່າງາມຂຶ້ນບໍ່?
ຄືເກົ່າ.
ງາມຄືເກົ່າ.
ດຽວເພີ່ມອີກ.
ງາມຄືເກົ່າ ງາມຂຶ້ນ ງາມກວ່າເກົ່າ.
ສາວໄໝແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເຮົາກະດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະມີໂອກາດໄດ້ຜ່ານມາທາງນີ້ຊັ້ນເນາະ ກໍເລີຍແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວທາງຄອບຄົວນ້ອງ ຫຼືວ່າການເປັນຢູ່ ຄູ່ມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາໄດ້ໄປ?
ໂດຍ ແລ້ວແລ້ວ.
ອໍ.
ແລ້ວແບບວ່າຂົນບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ ຫຼືວ່າປັ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ?
ແລ້ວຂົນ.
ອໍ ແລ້ວ
ຍັງບໍ່ໄດ້ປັ່ນບໍ່?
ໂດຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ປັ່ນ.
ໂດຍ ແລ້ວແຕ່ຄົນເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳກໍແລ້ວແລ້ວ.
ເຮົາກະ
ໂດຍ
ຊິໃຫ້ອັນທາງທີມງານເຮົາມາໃໝ່ ລາງເທື່ອເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊື່ສຽງຫຍັງນາມເນາະ.
ໂດຍ ໃຫ້ຖາມ
ຄືມື້ນີ້ກະພິເສດແດ່ກໍຄືແມ່ນ້ອງຄອບເຕີມານຳ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ເກົ່າກະເພິ່ນຢູ່ຖ່າຍແຕ່ນຳເຮືອນນຳຊານວ່າຊັ້ນ ບັດນີ້ກະເພິ່ນໄດ້ນຳມານຳທີມງານຂອງລຸງໃຫຍ່.
ຢ້ານວ່າ FC ເພິ່ນບໍ່ຈັກກັນຊື່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າ ໃຫ້ແມ່ນ້ອງຄອບເຕີຖາມ.
ແມ່ນ້ອງເຕີກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍອອກມາຫາຖ່າຍຄລິບຂ້າງນອກເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ມາຫາຖ່າຍມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ແລກເນາະ ກໍເລີຍຊິມາຖ່າຍ ເຫັນແຕ່ທາງຄລິບຫຼາຍໆຊ່ອງເພິ່ນມາຖ່າຍນ້ອງເພິ່ນເນາະ ແຕ່ກໍມາພໍ້ຕົວຈິງກໍງາມ ອັນຄືໃນຮູບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ.
ກ້ອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ອັນນ້ອງໃໝ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ. ອັນເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງລະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ເຂົ້າເຊົ້າກິນແລ້ວ ຍັງແຕ່ເຂົ້າທ່ຽງ.
ໂດຍ.
ທ່ຽງ ຈັກໜ້ອຍຈະກິນເນາະ. ທາງທີມງານເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງເຂົ້າມາກໍໄກແດ່ແມ່ນເນາະ.
ເຈົ້າເນາະ.
ລົມມື້ນີ້ກະເນາະ.
ເຮົາມາກໍຄືວ່າທາງອ້າຍຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ລຸງໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໂທມາຕິດຕໍ່ມາທາງລຸງໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ວ່າເພິ່ນຢູ່ວັດຢູ່ບ້ານດົງໝາກແງວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາກໍເລີຍວ່າ ເອົາເຂົ້າສານມາເນາະ
ສ່ວນໜຶ່ງ
ວ່າຊິມາມອບໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ຈັກໄປທາງໃດ.
ກໍຄືວ່າເນາະ ຕອນແລກກໍວ່າລຸງໃຫຍ່ກໍຊິບໍ່ໄດ້ມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍມີທາງຍາຍຄົນໜຶ່ງ ຫຼືວ່າອາຍຸອານາມຊື່ສຽງເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໄດ້ໂທເຂົ້າໄປຫາລຸງໃຫຍ່ແຕ່ເຊົ້າໆ ເພິ່ນວ່າຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກລຸງໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນກະບໍ່ມີທີ່ພັກອາໄສ ກໍໄດ້ມາພັກຢູ່ທີ່ວັດນ້ອງໃໝ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ກະເຮົາກະພາມາ ມາກໍຍັງບໍ່ເຫັນເພິ່ນ.
ຄືວ່າ
ໂດຍ.
ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍມື້
ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນເພິ່ນວ່າ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນເພິ່ນວ່າ.
ເຮົາກໍເລີຍມາແຕ່ເຊົ້າ
ມາຄືບໍ່ເຫັນເພິ່ນ ຈັກເພິ່ນໄປທາງໃດ ຄືບໍ່ເຫັນອັນ
ກະບໍ່ເຫັນເລີຍ ກໍເລີຍແວະເຂົ້າມາຫານ້ອງໃໝ່ເນາະ. ກະໄດ້ໂອກາດພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາກະບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ. ກະມາຖາມຂ່າວຖາມຂ່າວເລື່ອງລາວ.
ມາຍັງບໍ່ເຄີຍຖ່າຍລາວ
ຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກ.
ໂດຍ ແມ່ງເຕີກໍຄັ້ງແລກຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
เคยเห็นแต่เพิ่นออกน้ำหลายๆช่องของบาจันก็เคยเห็นอยู่เนาะ
โดย
คือก็ชื่อเพิ่นนี่ก็ชื่อสมัยเนาะ
โดย
โดย
เลย
ลึกๆไปหันทางบ่าวสีก็ยังบ่ทันได้เบิ่ง
อ๋อ
สมัย
ทางอายุเจ้าจักปีได้
อายุ18ปี
18ปี
โดย
แปด
19ปีเข้าแล้ว
บ
คือเจ้านี่เป็นแม่ฮ้างหรือว่า
่
โดยแม่ฮ้าง
สาว
เป็นเลขห้า
แม่ฮ้าง
คนในบ้านในหยังก็มีคนมาจีบบ่ปัจจุบันมีแล้วบ่
บ่มี
หรือว่าเจ้าปิดเลยบ่
อืม
หรือว่าเจ้า
ใจ
ยังบ่เปิดใจบ่หรือแนวใด
หรือว่า
กะคันแม่นสิเปิดก็ย้านเขาอั่นรับบ่ได้ทุกข์ยากนี่
โอ
หา
้
เลย
เช้ากินค่ำ
หา
เจ้าก็เลยว่าอันย้านว่าเพิ่นติเรื่องนี้ก็เลยว่าปิดใจแม่นก่อน
โดย
คิดไปก่อนเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
โดย
อันลูกก็ใหญ่เติบแล้วบ่เนาะ
ลูกก็11 12เดือนแล้ว
เอ้ย
อืม
ก็ได้ปีเนาะ
โดย
แบบว่าก็
ลูกก็กำลังนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ถ้าสมมุติว่ามีคนรับได้แบบว่าลูก
แม่น
ว่าอยากเลี้ยงลูกซอยสิอยากตั้งเจ้าก็อยากล้มอยากโอ้อยากล้มอยู่บ่
ก็ลมกันไปก่อน
คุยกันไปก่อนเนาะ
เออก็ล้มได้อยู่เนาะ
<laughs> โดย
เลย
ก็ล้มอยู่เนาะ
โดย
ลมได้อยู่
โดย
ลม
คุยได้พี่น้องเอ้ยแต่ก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ
อ่า
โดย
โดย
ต้องคุยกันไปในเฮิงๆพุ่นแหละ
เพราะว่าอันการที่ว่าน้องยังบ่กล้าว่าซั่นซะเนาะก็เพราะว่าทางครอบครัวน้องก็ทุกข์ยาก
โดย โดย
แถมยังเป็นแม่ฮ้างลูกติดอีก
แล้วก็ลูกก็ยังน้อยแน่หั้นนะ
โดย
เออก็เลยบ่กล้าเสี่ยง
โดย
เพราะว่าน้องเคยถูกมาแล้ว
โดย โดย
อื
แม่นย่านเป็นอีกเนาะ
ม เคยที่เคย
ย้านเป็นอีกรอบสอง
โดย
อันผู้
อ๋อ
ไปคุยกันไปพังไปหั่นแหละ
บ่าวในบ้านก็มีแซวๆอยู่บ่มีอยู่บ่
คันแม่นมีคนคุยก็ได้
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวในบ้านน่ะ
มีผู้หลิ้นผู้หยังมาโอ้ลมบ่
บ่มี
บ่มีบ่
มี
โดย
อ๋อ
อ๋อ
คือว่าคนงามก็ยังบ่มีเนาะ
คนงามป่านนี้สิบ่มีเนาะ
เขา ขี้คร้านเลี้ยงลูกนำ
เลย
โอ้ดีแล้วมาก็ได้ลูกเลย
เออ
<laughs> มีลูกเลยเนาะใหญ่เลยลูกก็ได้
อ๋อก็เพราะว่าข้อนี้เองเนาะเพิ่นก็ว่าหลายๆช่องเข้ามาถ่ายก็คือว่าทั้ง
โดย
บางเทื่อ FC เราก็ว่าทั้งทีมงานลุงใหญ่เข้าไปคือว่าสิถามเรื่องว่าเปิดใจเปิดหยังว่าซั่นเนาะเพราะว่าทางทีมงานเรามันก็ไปทุกรูปแบบว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย
เออ
บางเทื่อก็มี FC เราโดย
ถ่ายไปเบิดเนาะแบบใดก็ถ่ายพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามี FC เราก็ได้ทักทายถามเข้ามาก็ว่าได้เห็นนำเคสอื่นก็คือว่าน้องใหม่นี่ก็ไปถามน้องใหม่ให้เด้อว่าซั่น
แม่
เพราะว่าน้องเพิ่นสิรับบ่เพิ่นอายุเท่านั้นเท่านี้เนาะก็เพิ่นอายุก็ประมาณ40กว่านี่แหละเพิ่นก็ว่าอยากคุยกับน้องใหม่อยู่แต่ว่าลุงใหญ่ก็
โดย
คุยเบิ่งนั่นแหละ
บ่ได้มีโอกาสเข้ามา
โดย
โดยบ่มีโอกาสเข้ามาหาน้องเพิ่นว่าซั่นก็เลยว่า เวลาเราได้ผ่านมาก็สิถามน้องให้ว่าซั่น แต่ว่า เวลาเราเลิกสัมภาษณ์นี่ลุงใหญ่ก็สิให้เพิ่นเบิ่งอยู่
โดย
โดยเพราะว่าเพิ่นมีรูปมีหยังเพิ่น
โดย
ลุงใหญ่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลุงใหญ่กะว่าสิได้ขึ้นมาหาน้องมื้อนี้
อ่ะ คือว่าคำว่าอยากคุยอยากหยังกับทางน้องก็ดินเฟซดิน LINE อยู่บ่
ก็
มีอยู่บ่
ลิ้นอยู่
โทรศัพท์มีอยู่เนาะ
โดย
ของน้องเองบ่
ของน้องบ่
ของน้าสาวให้มันน่ะค้างแบบ
อ๋อเว
ถึงๆเราจึงกดเข้าเทื่อหนึ่งหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ลิ้นก็
มันก็
ลำบากนี่เนาะ
แต่โทรศัพท์เราได้ดีเข้ามาก็ยังจะค้างในบ้านน้องนะ
โดย
โดย
สัญญาณบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย
โดย
สัญญาณบ่ค่อยดี
เออแม่น
เข้ามาพี่บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะ
อา เออบ่ค่อยมี
โดย
เออ
สัญญาณปานใดเพราะว่าทางบ้านน้องนี่ก็คือสิไกลหลักเนาะ
คำมีอันผู้มาโอ้มาล้มกะ40 50กะคุยได้บ่เนาะ
คุยได้
โดย
อืม
โดย
คุยกันไปเนาะจัง
โดย
จำกัดอยู่บ่ว่าประเทศใดประเทศใด
ใดกะ
อืมเอาเบิด <laughs>
เอ้
<laughs>
ย้าน
ยใจเย็น
บ่เลือก
แต่เพิ่น
ใจเย็น
เนาะ
ย้านแต่เพิ่นนั่นรับเราบ่ได้
ใจเย็นน้อง
อ๋อ
ตีเราทุกข์
ยัน
แม
เรายาก
ว่ามี
่นแม่น
ลูกติดลูกหยังเนาะบางคนก็
โดย
ถ้าว่าสมมุติว่าเพิ่นรับทั้งน้องได้ถือว่าบ่ติน้องว่าทุกข์ยากแล้วเนาะบ่ติว่าทั้งน้องนี่มีลูกน้อยนี่ก็
อันนั้น
โดย
ลมได้เนาะ
โดยลมได้
คุยได้เนาะ
อ๋อ
เออ
ครับเนาะ
เราก็สิได้แบบว่าถ้าเราสัมภาษณ์น้องปั๊บแล้วนี่เราก็สิได้ ให้เพิ่นคุยกันถ้าว่าติดต่อกับเพิ่นได้นะช่วงนี้ก็เพิ่นว่าสิทำงานเฮ็ดเวียกอยู่หากแต่ว่าเพิ่นบอกว่าลุงใหญ่ถ้าได้ผ่านไปทางบ้านน้องไหมซั่นก็อยากโอ้อยากลมกับน้องไหมอยู่
โดย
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 เราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็จุดประสงค์เราก็คือว่าเข้ามาหาอ้ายคนนั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
แต่บ่พ้อเพิ่นซ้ำเนาะ
ก็เราก็บ่ได้โดยบ่พ้อเพิ่นก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องใหม่เพิ่นว่าซั่นเนาะ
จักเพิ่นไปทางใด มา อัน ทักทายสบายดีทางน้องใหม่เพิ่นก่อน
โดย โดย
โดย
โดย
ก็แล้วไร่แล้วนาก็ยังบ่แล้วคักเนาะน้องเนาะ
โดย
เหลือแต่ทางปั่นเนาะเกี่ยวแล้วแล้ว
ยังแต่ปั่นเกี่ยวแล้วแล้ว
อื
โดย
มทั้ง
ปั่นแต่ละปีนี่ได้ประมาณจักสอบเนาะ
นี่ก็บ่รู้บางปีข้าวขี้ร้ายบางปีข้าวงาม
เฮ็ด
แม
อันนี้นาของเจ้าเองหรือว่าเฮ็ด
่
เฮ็ดนำเพิ่นเฮ็ดนำน้าสาว
โอ้เฮ็ดนำเพิ่น
เฮ็ดนำลูกสาวเพิ่นปันให้
โดย โดย
เออแม่เจ้าไปไสมื้อนี้น่ะ
แม่เพิ่นไปเยี่ยมเอื้อยน้องอยู่สวรรค์
โอ
คือว่าได้ยินข่าวว่าห้างทั้งแม่ทั้งลูกแม่นบ่แม่ก็เป็นแม่ห้างบ่เนาะ
้
โดยแม่ฮ้างคือกัน
โดยเออเนาะอยู่กันครอบครัวน้องมีกันอยู่จักคนเนาะ
ห้าคน
มี น้องบ่เด้อ
โดยน้องชายหล้า
น้องเป็นคนลูกคน
อ๋อ
กก
ที่เท่าไหร่ลูกกก
เฮ็ดครบเลย
โดย
โดยเออลูก
โตเลย
แล้วก็ต่อมาก็น้องแตงบ่
กกพี่น้องเอ้ย
โดยต่อมาน้องแตงต่อมาแล้วก็น้องทิว
สร้างครอบครัวจักคนได้ครอบครัวเพิ่น
อ๋อ
สร้างครอบครัวมีแต่น้อง
อืม
น้องแตงยังสาวโสดอยู่
โดย
ยังโสดอยู่เนาะ
อ๋อ
<laughs> โดย
แฮ่งว่า ทางครอบครัวน้องนี่บ่มีผู้ชายเลยเนาะ
โดย
แต่บ่อยากได้บ่ผู้ชายเข้ามาในครอบครัวนี่
บ่มีผู้นำพา
<laughs> เห็นว่าพ่อใหม่
<laughs>
มีผู้มาสั่งมาสาเนาะ
บ่ไปซี้นะเนาะ
อ๋อ
หรือว่าอัน
คือว่าอันสามี
ก็มีเนาะ
<laughs>
ก็ลองทัก
อยาก
<laughs> เห็นว่า
เบิ่งทาง FC ก็เนาะคันบ่ตีบ่ที่เพิ่นก็ลอง
โดย
แม่นแล้วก็ทักเข้ามาเนาะ
ทักเข้ามาเบิ่ง โดย
โดย
ทางน้องก็
ทางเราก็
คุยอยู่เนาะ
ถ้าบ่ติทุกข์ติยากหรือว่าติมีลูกมีเต้าเนาะก็
โดย โดย
แม่น
ทางว่าถ้าว่าอยากช่วยเหลือเป็นทางใดก็ได้เนาะเพราะ
ทัก เข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดยแต่ว่าอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็
ว่าทางน้องเพิ่นก็ คือว่าหลายเคสแล้ว ถ่ายเข้าไป
โดย
โดย
ก็คือครอบครัวน้องก็ทุกข์ยากเนาะ
ยากลำบากแหละเนาะ
ก็น้องก็เป็นแม่ฮ้างลูกติดอีกเนาะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็มีช่อง
โดย
YouTube หลายๆช่องแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเข้ามาช่วยทางน้องอยู่เนาะ
โดยเข้ามาช่วยเบื้องต้น
โดย
โดย
แล้วเนาะทางเฮาก็เข้ามาถ่าย
เยี่ยมตามข่าวหรือว่าเยี่ยมยามเนาะ
เป็น คลิปที่สองพี่น้อง โดยถ้าว่ามีเนาะ FC ของเฮาอยากช่วยเหลือหรือว่าเป็นหยังก็ได้พี่น้องเนาะให้
โดย
ติดต่อเข้ามาทางช่องเฮาก็ได้พี่น้องเพราะว่าทางเฮาก็เป็นได้ทั้งสะพานหักหรือว่าสะพานบุญซั่น
โดย
เจ้า
เนาะ
โดย
เป็นได้เบิดเนาะเพราะว่าเฮาก็ถ่ายไป
โดย
อัน ทั้งอันสายบุญแน่
สายบุญแน่
สายอันสะพานฮักแน่เนาะหลายอย่างพี่น้องเอ้ยถ่าย
โดยเพราะว่า ก็
ปะปนกันไปหั่นแหละ
โดยก็เว้าง่ายๆคือว่าช่วยเหลือได้ทุกสายว่าซั่นซะ
โดย โดย
เนาะ <laughs> ได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยโดย
ถ้ามันมีผู้ติดต่อมาหรือว่าอยากช่วยทางน้องเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือว่าเข้าช่องเดียวเรียบร้อยเลยนะ
โดย
<laughs> เฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมัยบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้บ่ได้ไปบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปไส
ถือว่าคนเข้าแล้วก็ถือว่าแล้วเลยเนาะ
คนเฒ่าแล้วก็มีแต่นั่งเผาแดงไก่มากิน
อ๋อมีแต่เผาเข้านี่เนาะ
เออเดี๋ยวรอถ่าทางเครื่องปั้นเพิ่นมาปั้นบ่มื้อใดสิได้ปั้นบัดนี้
หากบอก แล้วบ่บอกเพิ่นปั่นเพิ่นมาปั่นน่ะบ่
โดยผู้สาวไปนำแล้ว
โอ้ไปนำแน่เนาะ
โดย
อืม
น้าก็อยู่ใกล้ๆนี่บ่ลุ่มนี่บ่
นาอยู่พุ่นอยู่ภู
แก่มา
โอ้แก่มา
โดย เอารถไถแก่ขึ้นมา
โดย
เราควรมาหาเพิ่นแต่โดนๆแหละ
มาแต่โดนเลยเนาะ
จักเนาะ
บางเทื่อทาง FC เฮาก็สิบ่ฮู้เนาะ
โดย
แม่น FC ทางของแม่น้องเตอร์นี่ก็คือสิ
บางท่านก็เบิ่ง โดย
แต่โดนเนาะเราบ่ได้มาหาเพิ่น
บ่เคยพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาแน่เนาะออกมาถ่ายไง
โดย
ถ่ายคลิปข้างนอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยมีพิเศษเนี่ยก็คือ ทีมงานเฮาปกติก็มี3เนาะมื้อนี้ก็มา
โดย
โดย
เพิ่มแม่น้องเตอร์
แม่น้องกับเตอร์ก็มาทางลุงใหญ่เพิ่นพี่น้องมาหาสัมภาษณ์งานนำเพิ่นเนาะ
โดย โดย โดย
โดยจังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง
เรือให้เรือหน้าทางเฮาก็สิสำบายแน่บัดนี้เนาะ
ให้เด้อเนาะ
โดย
ว่าบางหนึ่งนี่ยังห่วงอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ใครแน่แล้วเออเรือให้เรือหน้าเลยเนาะ
<laughs> ห่วงข้าวห่วงน้ำ
โดย
โดย
<laughs>
จากจังใดเนาะฝนกระตกเมื่อวานนี่ก็ได้ทางนี้ตกบ่เนาะ
ตกบ่ อันนี้เนาะ
บ่ตก
โอ้แต่ว่ามืด
เนาะเมื่อวานนี่ฝนหยาด
มีแต่มืดครึ้มซื่อๆ
มืดเนาะ
โอ
มื้อนี้ผัดล้มพี่น้องเอ้ย
โดย
ลมแห้งมื้อนี้ก็ได้
นี่ก็ลมแฮงพอสมควรมื้อนี้เนาะ
แม่น
เออ
ขับรถก็ย้านพี่น้องตรงรถสิปลิวครับ
<laughs>
<laughs>
วันนี้เราก็เดินทางไกลแน่เนาะ
แม่น
ขับรถมาไกลพอสมควรมื้อนี้
แม่น
แม่หรือว่าแม่ออกได้จากงานน่ะเนาะ
เนาะมา
โดย
งานสวยอ๋อ
ออกแล้ว เพิ่นปิดเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
และ โอ
เด้เพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่นน่ะบ่
้
โดย
โอ้
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็เลยแบบบ่ได้
เจ้าของเพิ่นปิดร้าน
โดย
แล้วบัดนี้หลังจากแล้วไร่แล้วนาแล้วสิ พากันเฮ็ดจั่งใดบัดในครอบครัวสิหาเงินจั่งใดบัด
ไปหาเงินหาคำบ่หรือว่าอยู่บ้านอยู่เมือง
สิไปหาเงินบ่หรือว่าจั่งใด
หาเงินก็สิได้เข้าไปเฮ็ดโรงงานน้ำนำเพิ่นอยู่นำโค้งนี่แหล้ว
อยู่แถวบ้านนี่บ่
อ๋อ
อยู่ไส
โดยแถวใกล้นี่เนาะ
อยู่นี่บ่ ใหม่นี่บ่
โค้งบ้านนี่บ่
โดย
ໃຄແນ່ດອກ ມີອັນບ່ອນໂຮງງອກໂຮງງານໃກ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າວ່າ
ພໍໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານ.
ນ້ອງແນ່ ແລ້ວກໍແມ່ແນ່.
ເຈົ້າເອົາ
ພາລູກນ້ອຍ.
ໂດຍ ໄປແລ້ວກໍຜູກອັນອູ້ລູກໄວ້ໃຫ້ນ້ອງນັ່ງໄກວ.
ເອົາ ເຈົ້າກໍຊິໄປຄືກັນ?
ໄປນຳກັນ ແບບວ່າເອົາລູກໄປນຳ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງເອົາເນາະ.
ເອົາ.
ເຈົ້າໄປສະໝັກແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນເວົ້າວ່າເອົາ.
ໂອ້ ດຽວໄປເບິດຄອບຄົວເລີຍ.
ໂດຍ.
ດຽວເພິ່ນເອົາຫຼາຍຄົນວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າມັນມີໂຮງນ້ຳແຂງແນ່.
ໂອ້
ພະແນກໃຜພະແນກມັນ.
ເພິ່ນໃຫ້ເປັນເງິນເດືອນບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນລາຍວັນ?
ເດືອນລະລ້ານ.
ເອີ ເນາະ ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍເດືອນລະລ້ານກໍ
ເພື່ອໄປເບິດສາມເນາະ.
2,000 ເນາະ 2,000 ກວ່າ.
ຫຼັງຈາກແລ້ວເຂົ້ານີ້ວ່າຊິໄປຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ແລ້ວເຂົ້ານີ້ຊິໄປ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າໄປເຮັດຢູ່ຫັ້ນແລ້ວກໍມານອນຢູ່ພີ້.
ໂດຍ ຄ່ຳມາ ມາເຮືອນ.
ມັນກໍບໍ່ໄກປານໃດເນາະ.
ຕື່ນເຊົ້າມາກໍໄປ. ບໍ່ໄກປານໃດ.
ແລ້ວເຂົ້ານ້ຳເດ້?
ເຂົ້ານ້ຳກໍກິນນຳເຮົາເອງ.
ໂອ້ ເອງ. ໂອ້
ກິນເຂົ້ານ້ຳເຮົາເອງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແນວກິນເພິ່ນຊື້ໃຫ້.
ເອີ ກໍດີທີ່ເພິ່ນຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນໃຫ້ເນາະ.
ໃຫ້ຢູ່.
ຢຸດຈັກມື້ລະ ເພິ່ນຢຸດມື້ໜຶ່ງ?
ເດືອນໜຶ່ງສາມເທື່ອຢຸດ.
ເອີ ທຳມະດາຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ໂອ
ເຮັດພິເສດກໍໄດ້. ເອີ ເຮັດງານໂອກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖືວ່າແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາແລ້ວ ທາງນ້ອງກໍຊິໄປຫາເຮັດວຽກໂຮງງານນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ແຕ່ວ່າການໄປນີ້ ການໄປມານີ້ ທາງນ້ອງນີ້ຍ່າງໄປບໍ່ ຫຼືວ່າມີລົດຂີ່ແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້?
ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຊື້ລົດຖີບໃຫ້.
ອໍ
ລົດຖີບໄຟຟ້າຫັ້ນບໍ່?
ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຊື້ແຕ່ດົນເລີຍບໍ່ນີ້?
ດົນແລ້ວ.
ອໍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງແຕ່ດົນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊື້ມາທາງຊ່ອງ ຊ່ອງໃດເດ້ເນາະ ຊ່ອງຢູທູບເພິ່ນ?
ຊ່ອງບ່າວແສນ.
ໂອ້ ບ່າວແສນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາກໍຍິນດີນຳ
ຍິນດີນຳນ້ອງເພິ່ນເນາະ ໄດ້ມີລົດມີລາງຂີ່ ພໍໄປເຮັດວຽກເຮັດງານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປເປັນຢ່າງເນາະ.
ວ່າຈັ່ງໃດ
ວ່າຈັ່ງໃດທີມງານເຮົາເນາະ ເອົາພໍປະມານ
ໂດຍ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ມາວຽກແວະວຽນເຂົ້າມາຖາມ
ເນາະ ເຮົາຜ່ານມາທາງນີ້ແລ້ວກໍເລີຍແວະມາຫານ້ອງເພິ່ນເລີຍ
ເລື່ອງຂອງລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າມັກຮັກກໍທັກທາຍກັນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເປັນສິ່ງຂອງຕ່າງໆເນາະ ທາງທີມງານເຮົາກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນ ຫຼືວ່າເປັນສະພານຮັກໃຫ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຄືຊິບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈທາງນ້ອງທີ່ໃຫ້ທາງທີມງານເຮົາສຳພາດເນາະ.
ມີອັນ
ພີ່ນ້ອງ
ພໍເອົາເງິນພາໃຫ້ຊື້ອັນລູກເພິ່ນຊື້ຂະໜົມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ອງກັບຊ່ອງມັນ.
ທ້າຍນີ້ບ່າວສີກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວ
ໂດຍ ລາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍລົບກວນນ້ອງເພິ່ນມາຫຼາຍພໍສົມຄວນແລ້ວເນາະ ແມ່ນ້ອງເຕີກໍມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເດັກນ້ອຍເນາະ ພໍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລະ
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກເດີເນາະ. ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ້ອງເຕີກໍຊິຂໍຈົບຄລິບແລ້ວເນາະ.
ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍລາເນາະ.
ໂດຍ ຂໍລານ້ອງເພິ່ນໄປແລ້ວ ຜ່ານມານີ້ກໍສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າເດີເນາະ. ໂດຍ.
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็ได้มาถ่ายหรือว่าสัมภาษณ์น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเฮือนทางซานของน้องไหมเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็เคยเห็นแต่ผ่านทางช่องยูทูบหลายๆ ช่องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้มาเห็นตัวจริงทางน้องเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นผู้จบผู้งามเนาะ ก็เป็นทางเฮือนทางซานของน้องเพิ่น อันนี้ก็ได้ ถ้ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีหรือว่ามีผู้อยากสุดอยากช่วยมากะยินดีเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็ขอมาให้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องได้เนาะ ถ้ามีผู้ติดต่อมาก็ติดต่อมาทางแม่น้องเตอร์ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มาหาถ่ายเวียกถ่ายงานข้างนอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยแรกๆ ก็ว่าสิมาเนาะ มีคนโทรมาหาทางลุงใหญ่เพิ่น ก็เพิ่นขอความช่วยเหลือมาพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นอยู่ทางวัดเนาะ ก็มาก็เลยบ่พ้อเพิ่นบ่เห็นเพิ่น ก็เลยแวะมาหาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องไหมเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะมาทักทายเพิ่นก่อน เดี๋ยวก็เฮาก็สิกลับไปพุ้นแหละ หาถามเบิ่งทางเพิ่นอีกเนาะ โดยไปเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเนาะ เป็นจังใดก็กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกดชม ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมลม จักจังใด จักสิได้ยินเสียงหรือบ่แหละ เข้าโทรศัพท์บ่ได้ไปจักเนาะ โดยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ออกมาถ่ายเวียกถ่ายงานข้างนอกเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแม่น้องเตอร์คือเก่าเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย FC เก่าใหม่กันเนาะ โดยไปเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ลมลมเนาะ มื้อนี้ก็มาไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย มาแปลกหูแปลกตาแน่มื้อนี้ก็ได้ สบายดี